สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูอาหารเกาหลีต้มต๊อกค่ะ ต๊อกเราก็จะนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ เราล้างให้สะอาด นำมาต้มแยกค่ะ ต้มให้นิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของ น้ำซุปกันค่ะ หรือน้ำแกงนะคะ ก็ ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือลงไป ซีอิ๊วขาว ทำเหมือนกับข้าวต้มเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่ อันนี้เป็นพุทราจีนนะคะ ใส่พุทราจีน พุทราจีนจะมีความหวานในตัวค่ะ ของเราไม่มีรากผักชีนะคะ เราก็จะใส่เป็น เซลลูรี่แทนนะคะ แล้วก็ใส่ เกี๊ยวลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไป เติมพริกไทยป่นลงนิดนึง นี้เนื้อหมูของเราก็จะเป็นหมูสไลด์นะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลย เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ สามารถ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ถ้า น้ำซุปของเรามีฟองเราก็ต้องตักฟองอากาศออกนะคะ แล้วก็เอาต๊อก สะดวกสบายคือการเอาต๊อกไปต้มแยกต่างหากนะคะ ก็ต้มน้ำซุปต่างหากแบบนี้ แล้วก็ ต้มแยกแบบนี้นะคะ จะทำให้ง่ายต่อการ ทำ แล้วก็เส้นของเขาก็จะไม่อืดมาก อยู่ที่ว่าเราจะต้องการกินเท่าไหร่นะคะ รสชาติเหมือนกันกับข้าวต้มบ้านเรานะคะ เพราะว่าเส้นต๊อกตรงนี้ อันนี้เส้นขาวๆก็คือแป้งข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วมาทำ เป็นเส้นต๊อกนะคะ มาบีบให้เป็นเส้นใหญ่ๆ ก็จะกลายเป็นเส้นต๊อกค่ะ สามารถ ทำได้หลายเมนูนะคะ ยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ กินแบบสดร้อนๆ ต้มต๊อกแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ เพิ่มเติมด้วย ตอกไข่ลงไป จะได้หอมๆนะคะ บางคนก็ใส่ไข่ บางคนก็ไม่ใส่ไข่ เป็นเหมือนข้าวต้มโจ๊กบ้านเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะโรยด้วยผักอย่างอื่น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ผักลงไป อันนี้ก็ หรือว่าใส่ตอนตักเสิร์ฟก็ได้นะคะ ของเราก็ใส่ผัก ลงไปเสร็จเรียบร้อย อ่า นี่ก็ น้ำแกงเดือดๆ แล้วก็จะ ตอกไข่ลงไปค่ะ เพิ่มความ อร่อย คนนิดๆน้อยๆหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ต๊อกกุก ต๊อกกุกเกาหลีนะคะ สำหรับ เกี๊ยวตัวนี้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใส่ก็ได้ แล้วแต่บ้านนะคะ สะดวกสบายตามที่เราชอบทานค่ะ เมนูสไตล์เกาหลี ต๊อกกุกค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ